อันเพราะว่าวันศุกร์เนี่ยมันมันสิมักมาขาหนึ่งส่วนมาก มาขาเดียวกับมาบ่นมาลางครั้งเทียกับมาบ่นครั้งเทียกับมาลาง แต่ว่าไอ้ขาหนึ่งมันต้องเอา เอาเอาห้ามาย่างไว้ ก็จังห้าห้าสาม ห้าแปด อ่าห้าหนึ่งจังซี่ห้าเจ็ดจังซี่นะ
อืม
คันว่าผู้มักหลักห้าแต่ว่าเฮาเฮาเฮาปล่อยไปแล้วว่าคือเฮา ล่าง เด่นหก บนเด่นแปด
ล่างเด่นหก
วิ่ง
แมน
ร้อยเมตรได้เลยทั้งหกทั้งแปด
บนเด่นแปด
แมนอันนี้บนล่างนี่สูตรล่างล่างโดยเฉพาะได้หกเห็นไหม้
โอ
ได้หกตัวนี้เลยเห็นปะ เข้ากับสูตรนี้เลย
สูตรสูตรของลูกสาวคือได้ตัวเดียวเหรอครับเจ๊
แมนตัวเดียว
ครับ
ได้เลขล่างตัวเดียว
เลขล่าง
ส่วนมากเรามาหลักสิบนี่เนี่ยมันจะอยู่ส่วนมากเราจะอยู่หลักสิบเห็นไหมเข้ากันไหมของเราก็อยู่หลักสิบเห็นไหม
เขียนบ่เป็น
หลักสิบโอ
เห็นไหมหน่วย้สิบของเขาก็อยู่
อืม
หลักหน่วยหาเติมเอา
หลักสิบ อ่า
แม่น หน่วยหาเติม
นี่แหละนี่แหละมีคันไว้เขาก็ซื้อเขานี่แหละนะหลักหกเขาก็มีเขานี่แหละหนึ่งสองสามสี่
ครับ
หน่วยก็หกสามหกศูนย์หกเจ็ดไปใส่
ห้า แมน
หกหนึ่งไปใส่
แมน
เอา
หกแปดไปใส่
อ่า
ครับ
แล้วแต่เราสิมักหลัก
แล้วแต่แล้ว
อ่ามีห้าตู้
ใด
แต่แล้วแต่มัก
นะคันมักคันมักหกนะมันมาหกนะก็ให้ซื้อหนึ่งสองสามสี่ห้าที่มีแค่นี้แหละ
ครับอ
อืมื
ม
เพราะว่าเพราะว่ามันมานี่ก็มาตามสูตร
อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
อืม
แต่มาหาตัวเนี่ยก็มาบ่เบิด <laughs> ก็สิมาให้ตัวหนึ่ง <laughs>
ครับ
ไล เอฟ ซี เพิ่นผู้ผู้เพิ่นนั่นมักวิ่ง
ครับ
โอ้สำหรับผู้มักวิ่ง
อ่าวิ่งรถแมนสำหรับผู้มักวิ่งเนี่ยล่างหก
วิ่งหก
แมนพลังอาจารย์เพิ่น
ล่างวิ่งหกค่ะสำหรับผู้มักวิ่ง
พลังอาจารย์เพิ่นมาวิ่งหาเด้
อืม
วิ่งหาวิ่งหาเขาจับของเขาไปใส่ก็ได้หกเป็นหกหาใส่ก็ได้
ครับ
อืม
บางคนอาจจะแน่มาขาอันหนึ่งเนาะเขาคืออาจจะได้ขาหนึ่งคนอาจจะได้ขาหนึ่ง
อืม
คนได้หาเขาได้หกเอามาบวกให้กันก็ได้ เป็นหกหาก็ได้
เอฟ ซี พยายามเอาสองขาเด้อครับอย่าเอาขาเดียว
ขาเดียวนี่สิขาโค้ง
มันมันยางบ่ได้ครับมันยางยากครับ เอาสองขาให้ได้นะครับเนาะ
แล้วเลียสูตรบนว่าสิอันว่าสิเฮ็ดเมื่อคืนนะแล้วพากันไปธุระ
อืมสูตรบนท่านได้เฮ็ด
อืม
อ่าบนมันสิต่ำตัวนี้บ่เนี่ยมันสิมีต่ำนะแต่ที่แน่ๆเออมันยังบ่เรียนเนาะ
ทำไมเจ๊ไม่ลองทำให้ดูหน่อยครับเจ๊
<laughs> เขาเขาบ่ทันเอามาให้แต่ว่า
ว่า
อืม
คิดว่าสิลงเมื่อคืนนี้ให้เมื่อคืนนี้ไปธุระมา อ่าหนึ่งสองสามสี่นี่
อืม
หลักแปด
อืม
ห้ากับตัวเนี่ยมีห้ากันหนึ่งสองสามสี่ห้านะตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าให้กันสิมีห้าตัว
เอาไงที่เจเย็นเน้นตอนนี้ก็มีหกสามหกศูนย์หกแปด
แมน แมน
สามแปดเจ็ดแปดพี่น้อง
เป็นเลขล่าง
แมน เลขล่าง
เข้าได้ทั้งล่างทั้งบน
ครับ อืม
ตัวนี้มันสิไปอยู่บนน้ำอาจจะอยู่บนน้ำก็ได้
ครับ
หกแปด แต่ว่าที่แน่ๆนะพวกเอ่อสายวิ่งเพิ่นน่ะ วิ่งหกกับแปด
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 ใช่
สายวิ่งเนาะ
อืม
วิ่งล่างนี่เขาหกตัวเดียวแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าผู้ใดมีสูตรคือเฮาแล้วเฮ็ดได้ล่างตัวใดเอาของเฮาไปใส่ก็ได้
โอ้แบบใส่ได้บ่บ่ห่วงเนาะ
ว่าเออฮะ อ่าบ่ห่วงบ่ห่วงแล้วแต่ว่าอั่นเออ
ครับ
เอฟ ซี คนใดเพิ่นว่าเพิ่นก็มีสูตรคือกันถ้ามีสูตรคือกันก็เอาของเฮาไปใส่ก็ได้อ่ะเพิ่นอาจ
อืม
ครับ
สิได้เฮ็ดได้สามตัวเดียว
อืม
เอาเอาของเฮาไปใส่เป็นหกสาม
อืม ครับผม
หรือว่าเพิ่นมักศูนย์เอาของเฮาไปใส่หกศูนย์
ครับ
อืม
แต่เลขหกนี่มาหลักสิบ
หลักสิบส่วนมากแล้วมาอยู่หลักสิบน้อยถ้าสิปิ้นขึ้นมา
หลักสิบส่วนมาก ครับผม อืม
อันนี้ของเขาก็สูตรหลักสิบนี่
สูตรหลักสิบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่นหลักสิบล่าง
อืม
หลักสิบล่าง
อ่าหลักสิบ
เลขวิ่งนะครับ เป็นสูตรของลูกสาวเจเอี้ยง
แม่น
ไม่เคยพลาดสักทีนะครับสูตรนี้นะครับเนาะ
อ่าอันนี้เขาคือมึงเขาเฮ็ดไว้แล้วอ่าย้อนมึงแล้วย้อนสามงวดแล้วบ่ยังยังบ่หลุด
สูตรนี้ไม่เคยพลาดแต่เป็นสูตรล่าง
ครับ ยังไม่เคยหลุดกี่งวดแล้วเจ๊
สามงวดเลยเด้
อันนี้เขามาสามงวดเฮ็ดเขาเฮ็ดมาย้อนหลังหัวแต่เฮ็ดงวดบ่หั่นล่ะแต่ว่าเขาเฮ็ดย้อนหลังขึ้นไปเบิ่ง
สาม
อืม
คือเข้า
เข้าตลอด
แม่น
สามงวดนี่ก็คือไม่พลาด
สามงวดที่เขาย้อนไปน่ะเข้า
โอ้ครับ
เขาก็เลยว่าเอามันมาตรงกับเขาแสดงว่ามันได้
อืม
ก็โอเคกัน
ครับ ก็คือ
อ่ะ
อ่ะ
บาดนี้
อ๋อ
แคปหน้าจอไปแล้วพี่น้อง
ไปเบิ่งข้างนั้น
อ่ะ
ถ้าชอบกับเจเอี้ยงนะครับ
อืมเอา
มีเบอร์โทรให้พร้อมนะฮะ
จ้ะ
เอาไปเบิ่งข้างนั้นบาดนี้
สามารถโทรหาเจเอี้ยงได้นะครับเนาะ
เอาทางตรงๆบาดนี้
อันอันนี้คือบ่มาน้ำกันบ่ค่ะ
อ่ะ อันอันนี้อันบ่ได้มานำกันเลยจ้ะมันเป็นเลขที่บ่มีในสูตรแต่ว่าส่วนมากแล้วถ้าสูตรบ่หลุดสี่ตัวนี้จะบ่มาบ่
ที่บ่เห็นที่บ่เห็น
นี่สิวงไว้มีตัวเดียวนี่ล่ะห้านี่ล่ะ
อืม
อืม
ย่านตัวนี้ล่ะมาเสียบน้ำโม
อืมแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะว่าไว้ว่าสิเขียนครับเขียนบ่เป็นเนาะครับเอาตามสูตรของเพิ่นนี่แหละเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับว่าสิเขียนว่าสิเขียนลงไปนะครับก็มีตัวใดแน่ล่ะโอ้ยตาลายหกสามหกศูนย์
เออ เอาเอาแถวนี้แหละเนี่ยเอาแถวนี้แหละ
อ่าหกแปดสามแปดเจ็ดแปดนะครับเด้อวงไว้ห้าวงนี่หกแปด
นี่เอาแค่นี้ก็ได้นะหกสามหกศูนย์หกเจ็ดหกหนึ่งหกแปดเอาแค่
โอ้เอาแถว
วิ่งหก
ห้าเนี่ย
แถวแถวแถวบนเนาะ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าส่วนมากแล้วเราไปอยู่ล่าง
แถวบน เออเออเออ
เอาตาราง
วิ่งหก
หก หกสามหกศูนย์หกเจ็ดหกหนึ่งหกแปด
เพราะว่ามาศูนย์หกอ่า
ค่ะ
เอาสามแปดคือบ่เอารถจงไว้อยู่
อาสามแปดขึ้นมามันจะไปอยู่บน
ค่ะ
โอ้สะซุ่มนี่สิไปอยู่บน
แมน
อืมแต่แถวบนนี่สิไปอยู่ล่าง
ลักแปดอยู่บน
แปดจะไปอยู่บน
ไม่ชัด
อืมอืม
เอาละไม่ชัด
หกอยู่ล่างแปดอยู่บนค่ะเฮาก็
ติดนี้กันหมด
แมน
จับหลักใส่เอาว่า
อ๋อจับใส่เอาเนาะครับเนาะ
ถ้าเฮามักเลขหกนี่สิมีหกสามหกศูนย์หกเจ็ดหกหนึ่งหกแปดจังซี่นะ
แมน อ่าถ้ามีถ้าไปเบิ่ง ถ้าไปเบิ่งคลิปของอาจารย์คนใดที่ที่เพิ่นให้ล่างมาแม่นๆเอามาแล้วอาจบ่ตรงกับเฮา
ค่ะ
ฮะ
จะก็เอามาเอาไปเอาหกเฮาไปใส่ก็ได้
อื ม
อันน้องเพิ่นมาห้าเฮาก็เอาหกเฮาไปใส่เป็นหกห้า
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อืม เฮาหรือว่าเฮาได้เลขมาเฮามาเทียบในตารางนี้ก็ได้
แมนแมน
อืม
คือส่วนมากจะบ่พลาดเลยเนาะค่ะ
อ่าแต่ว่าเอฟซีเอฟซี
คันพลาดนี่สิพลาดวันพุธ
เอฟ ซี ในบ้านเขานี่เพิ่นซื้อเพิ่นตัดเอาแค่ตั้งหกนี่แหละออกเพิ่นก็ซื้อสี่ตัวนี่แหละ
โอ้คนตัดหกหนึ่งออก
อืม
อ่าหกเจ็ดไงมันออกนะอ่า
หกเจ็ดดิโอ
โอเคมันออ้กไปแล้วก็บ่แน่เด้
หกเจ็ดมันออกเด้
เอาบ่แน่นี่เออเออ
ออกตัวเก่าก็ได้เด้
นี่มันจะมีศูนย์สามอยู่ใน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 บ่มันออกไปอ่าหกสามเนี่ยบ่
อืม อื ม
เออเออเออ
แล้วก็หกแล้วก็สามศูนย์นี่นี่นี่มันออกไปแล้วเขาก็เลยบ่วง
เออ
กับหกเจ็ดนะ
แต่มันมีอยู่
เขาก็เลยบ่วง
ศูนย์แปดเดี๋ยวบ่มัก
อ่าศูนย์แปดอ่ามันจะเป็นบนหลักแปดมันอ้ยู่บน
โอ อาจจะเป็นบนเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ
หลักแปดอาจสิมาบน
เอฟซีก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้ออ่าเจเอียงคันอยากให้ดีนี่
แต่ว่าแต่ก่อนเขาเฮ็ดน่ะเขาเขาเขาบ่ได้เฮ็ดอันสูตรเต็มแบบนี้เขาเฮ็ดแค่แต่สูตรล่างสูตรล่างมันจะมีแค่นี้แหละเนี่ยเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับ
มันจะมีแค่นี้เนี่ย
สูตรอันนี้เป็นสูตรล่างโดยเฉพาะนะครับ
จ้า แต่ว่าคันข้างล่างลงไปนี่มันส่วนมากมันจะออกบน
แต่ส่วนจาก เอ่อสองแถวล่างนี่สิเป็นบน
แม่นแม่น
ครับ เอฟ ซี ครับ
จ้ะ
อ่ะให้เบิ้งล่ะครับ
เอา
ได้
จ้ะ
อ่ะมาฟังเจเอี้ยงนะครับผม ครับชัดไหมครับ เอฟ ซี ครับ
นี่คือสูตรของเจเอียงนะครับเนาะ
ดูนะครับผม
อ่าอย่าลืมบอกคนนะผู้ใดมีตัวดีดล่างมาใส่ของเขาได้เลย
ถ้ามีตัวดีสามารถเอาหกมามาประกบคู่กับหกได้เลยนะครับเนาะ
แต่ว่าถ้ามันออกเก้าอย่าพากันปิ้น
อ่า
อืม
มีสิทธิ์ที่จะกลับหัวไหมครับเจ๊
อ่า
หกกับเก้า
<laughs> อันนี้เขากับบ่รู้ยังรู้ได้แต่ว่าเก้าบ่มาได้แล้วนะ
เก้าไม่มา
เออ
งวดก่อนไม่มานี่แหละมันมาเนี่ยเจ๊
เอองวดก่อนเข้าทั้งบนทั้งล่างที่ไม่มานี่นะ
อืม
อืมงวดนี้ทำไมไม่มา
ครับ
วันนี้มันบอกแล้วว่ามันไม่มามันไปงานบวช
เออไปงานบวช
ไปงานบวช งวดนี้เก้าไม่มาไปงานบวชนะครับพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อกล้าไปบวช
ก้าวไปบวช
เก้าไปบวช
อ๋อ
นี่ครับแนวทางของเจ๊เอี้ยง
อ่า
วงกลมไว้ก็คือเป็นตัวเลขเด่นนะเจ๊เนาะ
อ่าเด่น
ครับเป็นตัวเด่นเด่นหกสามหกศูนย์หกแปดอันนี้คือล่างใช่ไหมเจ๊
นี่ขึ้นล่าง
ครับ
ศูนย์หกแปด
ส่วนสามส่วนสามแปดกับเจ็ดแปดนี่คือบน
อ่าห้องนี้คือเป็นบน
ครับ
คือเด่นบน
ส่วนข้างขวามือนี่ก็คือว่าของลูกสาว
อ่าอันนี้เป็นสูตรล่าง
สูตรของ สูตรเด่นล่าง
เม็ดเดียวหลักสิบเด่นหลักสิบล่างคือหกนี่ไงของเขาของเขาก็เด่นอ่าหลักสิบเหมือนกันเนี่ยหก
อืม ครับ
มันก็มาชนกัน
คืออันอันอันนี้คือเลขหลักเหรอครับเจ๊
เอ่ออันนี้เลขสูตรที่เขาเอามาบวกกันเขาเขาไม่ให้บอก
โอ้ครับครับ
<laughs> แต่แต่ว่าเอาขอเอาตัวเลขอย่างนี้ดีกว่า
ครับผมอืมเป็นเลขเป็นเป็นเลขสูตรลับนะฮะ
แมน
เอา
อันนี้จะโบทิ้งงวดหน้าเดี๋ยวจะมาลงให้อีกว่ามันชนมันชนไหม
ครับอุ้ยถ้ามีอีกตัว ถ้าถ้ามีอีกตัวหนึ่งแจ๋วเลยนะเจ๊เนาะ
อ่ะมันก็สองตัวแล้วไงนะอ่ะมันสองตัวแล้วนะ
<laughs> แมนครับ
อ่า
ขอครับนี่ครับไหนไหน
ตรงกันไม่หกหนึ่ง
ตรงกันหกหนึ่งอ่ะ
หกหนึ่ง
อันนี้หกหนึ่ง
หกหนึ่งก็มีของเจ๊เอี้ยงนะครับ
ตรงกันไม่หกหนึ่ง
นี่นะครับก็คือเบอร์โทรพ่อแม่พี่น้องสามารถโทรหาเจ๊ได้นะครับ
หนึ่งหกเก้า
ศูนย์หกห้า หกสามหนึ่ง ห้าสี่ห้าสอง นะครับผมเจ๊เอี้ยง
ได้
สามารถปรึกษาแนวทางเลขสูตรนะครับ กับเจ๊เอี้ยงได้นะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะแคปหน้า
น่ะ
ครับ
จอไว้เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี
ครับ
แคปหน้าจอไว้ค่ะ
บางที เอฟ ซี โทรมาขอเบอร์เจ๊เอี้ยงหน่อย บางทีแอดมินก็หาไม่เจอบางทีมันหาไม่ทันไง
ค่ะแม่นค่ะ
แคปหน้าจอไว้เลยครับ
อ่าดูแล้วนะจ้ะ
ถามไหม ถาม
อ่างวดนี้เจ๊เอียงมักตัวใดเป็นพิเศษกว่าหมู่ค่ะ
มักตัวใดบ่
แม่นค่ะ
อ่ามักบ่ มักตัวนี้
หกสามกับพี่น้องเอฟ
อ่าหกสามแล้วเขาเขาซื้อหกสามแล้วเขาก็ซื้อห้าสามพร้อมเขากลัวตัวเนี้ยมาเสียบตัวเนี้ย
ซี ค่ะ
เขาก็ซื้อหกสาม
ค่ะ
หกสามแล้วก็มาซื้อหกหนึ่งแล้วก็มาซื้อหกศูนย์มีแค่สามตัวเนี่ยแต่ว่าตัวนี้เขาว่ามันเป็นบนเขาก็บ่ค่อยอยากซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ ค่ะ
เขาซื้อสามตัวนี้ตัวนี้เขาตัดออกหนึ่งสองสาม
ค่ะสำหรับตัวมักของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง
แม่น
เอฟ ซี
แต่ว่าตัวใดที่เขามักๆเขาจะเอาหามาเสียบใส่น้ำ
อืม
อ๋อ
เพื่อมันเป็นห้าเพราะว่ามันมันลอยมาเสียบน้ำบน
หานี่สามารถไปเสียบได้เบิดซั่นซะค่ะ
แม่น
มามาเสียบตัวนี้ได้ไหมเจ๊
ได้ก็เป็นหกห้าไง
หกห้า
เออหกห้า
นี่ไง
ค่ะ
ใช่ไหมเราเราซื้อนะเป็นหกห้าเห็นไหมชอบห้าก็เอาห้ามาใส่เราก็เป็นหกห้า
อ่า อืม
คือคือวันศุกร์นี่มันจะเป็นมันจะส่วนมากมันจะเข้าเข้าขาเดียวส่วนวันมันเข้าบนเข้าล่างของเขาสองทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับ
อ่ะอีกขาหนึ่งนะส่วนมากแล้วนะห้านะจะมาเสียบ มันจะอยู่ในนี้แหละเหลือขาเดียว
ครับ
เหลือแต่บนหรือล่างกับบลูแต่ว่าอีกขาหนึ่งมันจะเอาห้ามาเสียบเป็นเก้าห้าหรือว่าหกห้า
ครับ
สามห้าอะไรอย่างเงี้ยมันส่วนมากมันจะออกอย่างนี้แหละ
อืม
มันจะออกมีสามตัวสี่ตัวนี่แหละ
ก็คือว่า อันนี้ไม่มีโค้งสุดท้ายละ ก็คือเด็ดไปเลยตัวนี้นะครับเจ๊มีมี
ถ้าถ้าถ้าผ่านมาก็มาเอาก็ได้
มีมีโค้งสุดท้ายอีกไหมครับ
เออ เออมีถ้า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 ผ่านมาก็มาเอาเพราะว่าสูตรบนเรายังไม่ทำเลย
สูตรบนยังไม่ทำนะครับเนาะ
บนยังไม่เน้นอันนี้เขาเน้นเลยนะล่างนี่เขาเน้นเลยนะได้หกละเหมือนกันละ
เจ๊จะทำวันไหนครับผม
อ่าเดี๋ยวผ่านมาก็แวะมาเอาเด้อ
ครับ เอาพ่อแม่พี่น้องถ้าแอดมินยังมาไม่ทันก็สามารถโทรหาได้นะครับเนาะ ศูนย์หกห้า นะครับ หกสามหนึ่ง ห้าสี่ห้าสอง เป็นเบอร์เจ๊เอี้ยงนะครับ เอ่อ จะทำเลขบนใช่ไหมเจ๊ รอบรอบต่อไป
บนคราวนี้บนบนมันจะชนตัวนี้ไหม
มันจะชนเจ็ดแปดสามแปดไหมนะครับเนาะ
จะชนแปดชนอะไรนี้ไหม
อืม สามารถโทรหาเจ๊เอี้ยงได้นะครับ
แต่ว่าหกนี่มันจะเป็นดับบนเนี่ยมันจะอยู่ได้แค่ล่าง
ครับ
บนนี่มันจะดับ เลขหกจะไปบนบ่ได้ อ่าหกสามจะเป็นสามหกก็บ่ได้
อืม
ต้องเป็นหกสาม
ค่ะ
อืม
คือหกนี่มาล่าง
หลักสิบล่าง
ค่ะ
เนี่ยนี่เขาก็หน่วยสิบสิบคือกันนี่เขาก็สิบคือกัน
ค่ะ อันนี้คือพี่น้อง เอฟ ซี เห็นเฮี้ยงกันนี่คือสองสูตรเนาะค่ะพี่น้องเอฟ
สองสูตรชนกัน
ซี ค่ะ ค่ะเอามาเฮี้ยงกันเบิ่งเนาะค่ะ
อันนี้มีสิทธิ์มาด้วยกันเลยเนี่ยเนี่ยหก
อืมหก
หก
แปดนี่
แปดค่ะ
กับแปด
แม่นมีสิทธิ์มาด้วยกัน
ค่ะพี่น้อง เอฟซี
อ่า
ก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะค่ะตัวที่เพิ่นวงกลมไว้ก็คือเพิ่นตัวเน้นของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะก็สองสูตรเฮี้ยงกันเพิ่นก็ว่าหกมานำกันนะคะหกมาล่างค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะแปดมาบนค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะหกแปดก็มีสิทธิ์มานำกันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็วงไว้ให้อยู่เนาะค่ะ
อ่า อ่ามารอบหันมันมามาถูกอยู่แต่ว่าตัวที่ไปจับใส่น่ะมันเป็นตัวอยู่ในนอกสูตร
อืมค่ะ
มันบ่เข้ามาอยู่ในสูตรตัวหลักแบบนี้ได้
ค่ะ
งวดหันตัวหลักแบบนี้ได้เลยเนี่ยตัวหลักแบบเนี้ย
ค่ะ
คือเข้าเลยถ้ามันวิ่งก็ได้เงินนะจ๊ะนะ
อืม
แต่ว่ามันแบบมันหลุดเอาเอาตัวที่ไม่มาเนี่ยมามาเสียบใส่แทนมันหลุดบ่มี
ค่ะ ค่ะอ่านี่สามารถเสียบได้
จ้า
สามารถมาได้ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี
อ่าเอาใจแล้วเนาะเอาแคปเอาเลยเดี๋ยวเพิ่นแวะมาค่อยๆมาเอาอีกเอาบนก็ได้
ค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะแอดผ่านมาแถวนี้ก็สิแวะเอาให้อีกเนาะค่ะย้ำให้อีกเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี หาเพิ่นมีเพิ่มเติมกันเนาะค่ะพี่น้อง
อ่ะ
ครับรบกวนเจแล้วกันขอบคุณหลาย ๆ นะครับเจครับ
จ้าจ้าจ้า
ครับขอบคุณนะครับสำหรับแนวทางดี ๆ นะครับ
เอาอันนี้ก็ขอขอบคุณเจ๊เอี้ยงนะครับผม
จ้า
ที่บอกแนวทางนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับเนาะถึงจะไม่ได้มาก็สามารถเห็นแนวทางของเจ๊เอี้ยงได้นะครับโทรหาเจ๊เอี้ยงได้นะครับผมศูนย์ หก ห้า หก สามหนึ่ง
อืม
ห้า สี่ ห้า สองนะครับผม
อย่าลืมลอตเตอรี่นะหาหาไม่ค่อยได้แล้วในนี้หกสาม
โอ้ย้ำค่ะพี่น้อง
หกสาม
หกสามก็คือหกสามนะจะไม่ได้เป็นสามหกนะ
เอฟ ซี เพิ่นย้ำให้ค่ะ อ
ไม่ต้องกลับใช่ไหมืเจ๊
ไม่ต้องกลับก็ได้เพราะว่ามันอยู่หลักสิบแล้วนี่มันอยู่หลักสิบเหมือนกันแล้วเขาได้มาสองสูตรชนกันมันจะอยู่หลักสิบแล้ว
ม ค่ะ
เดี๋ยวเจ๊ผมคาใจนะครับเจ๊
อืม
ไอ้ที่ไม่ได้วงกลมนี่มีสิทธิ์ออกไหม
มี
หลุดครั้งเดียวสองครั้ง
แม่สอง
ครับ
ปีนี้น่ะหลุดแล้วเห็นไหมเพราะหัวปีมันหลุดแล้ว
หลุดหลุดครั้งแรกแล้วหลุดครั้งแรกแล้วครับ
<laughs> หลุดครั้งแรกแล้
งวดเมื่อกี้
หมด
วจะเหลือ
ครับผม
บ่หันค่ะพี่น้องเอฟ
อีกครั้งหนึ่ง
ซี ค่ะ
อ่าเจ้าของสูตรเขาก็บอกว่าอ้าวหลุดไปแล้วเอาคราวนี้ยาวเขาก็บอกอยู่เด้
คราวนี้ยาวเออเอา
อ่าเขาบอกว่าคราวนี้ยาว
พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับผม หลุดไปแล้วครั้งหนึ่งรอบนี้ยาว
อ่า อ่าเขาก็จับแบบนี้แหละเขาจับซื้อเองเขาก็จับแบบนี้แหละอ่านี่หกสามนี่ไหม
<laughs> ครับ
หกสามก็หกแปด
ครับ
แล้วก็หกศูนย์แล้วก็หกหนึ่งแค่นี้เนี่ยมันจะมีสี่ตัวนะหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวนี่แค่นี้ นี่เขาซื้อนั่นบ่
ครับผม
หนึ่งสองสามสี่มันจะมีแถวเนี่ยแค่เนี่ยเขาซื้อ บน
ครับ ส่วนแถวที่สองแถวที่สามมาเป็น
เอ่อแถวลงไปนี่คือจังละเป็นบน
สูตรบน
อ่า
อันนี้คือสูตรล่าง
ใช่
โอเค
สูตรจับธรรมดาที่เราเราจับซื้อทุกทุกงวดทุกงวดนะคือสูตรข้างบนนี่
แต่แต่ผมชอบตรงที่ว่าปีหนึ่งหลุด
อ่า
สองครั้ง
เออแต่ก่อนมันมันมันก็บ่มันก็บ่ดังเพราะว่าก็บ่ดังไปอย่างที่เขาคือคือหลุดหลุดแค่เขาคนเดียวนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาซื้อเขาซื้อคนเดียวคนซื้อคนเดียวเนี่ยเขาก็ซื้อน้ำคนไทยบ้านเขาเนี่ยเขาสิมาซื้อน้ำเขา
อ่าอ่า โอ้ได้ยินช่วงช่วงเจ๊เอี้ยงถูกประจำเลยนะครับ
แมน จำละคนไทยบ้านเขาสิมาซื้อน้ำเขาเขาสิมาซื้อน้ำเขาแต่ว่าเขาบ่ลงเขาบ่ลงจังซี่เขาย่านมันหลุดย่านเพิ่นด่า
ครับ โอ้กลัวเจ้าของสูตรดา
เออ แมน
ครับ
ไม่ใช่ไม่กลัวเจ้าของสูตรกลัว เอฟ ซีบ่ถูกแล้วเพิ่นด่าเขา
กลัวกลัวกลัว เอฟซีดาอ๋อ
เพราะว่าคันมีแต่เขาเป็นหยังเขาก็มาปล่อยสูตรแรกเริ่มแรกก็แม่น
โอ้ ครับ
อ่าเขาก็วงอยู่นี่แล้วก็วงอยู่นี่
ครับ
วงห้าสองแล้วก็ห้าเจ็ดก็ออกห้าเจ็ดเต็มๆคือกัน แต่ว่าเขาบ่เฮ็ดสูตรทั้งหลังเขาเฮ็ดแค่นี้ออกออกงวดแรก
ครับ อืม
งวดสองเขาก็มาเฮ็ดสูตรเต็ม
สูตรอันนี้คือสูตรเต็มนะเจเนาะ
แม่น
สามารถออกทั้งบนทั้งล่างได้ ก็มีแต่ห้าที่จะลักมาได้
เอ่อ ที่สิมาขึ้นใส่หมู่ได้มีแต่แค่ห้านอกนั้น บ่ค่อยมา
ยากโอ้ยานในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับผม
อ่า
ค่ะเจ๊เอี้ยง
อ่ะโอเคโทรศัพท์ร้อนแล้ว
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกทุกท่านครับผม